สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง หากินถิ่นเสิงสางครับ วันนี้ที่ออกมาหาดูลอบครับเช้าเมื่อวานนี้ฝนตกแรง น้ำก็พอมีครับ น้ำก็เชิงขึ้นจากนิด แต่ว่าฝนตกแรงครับเมื่อวานแรงมากเลย ปลากำลังเล่นน้ำเลยครับนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ว่า ปลาเล่นน้ำแบบไหน เนี่ยตรงนี้น้ำวน โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ เห็นไหม เมื่อกี้ปลาพุดนะครับ ปลาเล่นน้ำอยู่ครับน้ำใหม่น้ำใหม่ครับน้ำมันมาใหม่ ก็ไม่รู้ว่า มันจะเข้ารอบให้ผมไหม ผมใส่ลอบทิ้งเอาไว้แต่ว่าไม่ใช่ ลอบแบบ นั้นนะครับ ปลาใหม่เล่นน้ำเต็มเลย เป็นพวกปลาโคงมะขาวครับน้ำเป็นน้ำใหม่ ปลามันขึ้น มา ฝนตกใหม่ๆครับน้ำฝน ก็ไม่รู้มันจะเข้ารอบไหมรอบปลาช่อนผม <laughs> มันจะมีให้ผมไหม ใส่ทิ้งเอาไว้2 วัน 3 วันละ ไม่เข้าครับ หลังแรกไม่เข้าครับเดี๋ยวเข้าไปดูหลังต่อไป จะเป็นยังไงทรงไหน นะครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปก่อน นะครับมาดูหลังนี่ สองหลังครับอยู่แถวนี้ โอ้ทางลงก็ชันๆนะครับ ถึงจะลื่นทิกนิด ไม่รู้จะมีปลาเขาผมไม่ฝนตกเมื่อวาน น้ำจะไหลเข้าไหลออก มีปลาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ น้ำไหลออกมาครับ โอ้ปลาครับ ไล่กินปลาหน่อยอยู่ทางนู้นตรงหน้าท่อตรงนู้น ใส่ไม่ได้ครับตรงนั้นมัน เขา ไม่อนุญาต เขาห่วงครับทางนู้น ทางนี้ก็เลยมาใส่ตรงนี้ดู ไม่ได้อะไรเลยครับ ทางนี้ก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่เข้าครับแล้วไปดูหลังต่อไป ไปดูหลังต่อไปกัน ครับมาดูหลังนี่ ใส่ยัดเอาไว้เฉยครับมัน ไม่มีบ่อนใส่ รอบมันเหลือมันมีบ่อนใส่ ก็เลยยัดเอาไว้ในป่าครับ ไม่รู้มันจะเข้าไหม แต่เงากอไผ่เนี่ย มันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ไม่เข้าครับ เงียบเหมือนเดิมครับ ไปครับไปมาดูหลังต่อไปกัน เพื่อจะฟุกเบิ่งมันนี่ ฟุกได้ยักตัวไหม ปลาน้ำใหม่ด้วย น่าจะขึ้น มาครับดูหลังนี้กันหน่อย ปลามันเล่นน้ำ มาเข้า รอบไปผมไหม โอ้ โห สงสัยจะอยู่นอกรอบครับ มันเล่นน้ำจริงๆแหละแต่ว่าอยู่นอกรอบ นี่อยู่ตรงนี้ เล่นน้ำมาทิพน้ำดูในรอบมีไหม ในรอบก็หรือเปล่า มีเข้าไหมสักตัว ในรอบไม่มีครับ แปลกว่ะ อยู่นอกรอบมาได้แต่ว่าในรอบไม่เข้า แปลกว่ะ แปลกใจมากเลยผม มันน่าจะเข้า แต่ไม่เข้าให้ผมเลย ว่ะ อะไรเนี่ยอยู่ข้างนอกมันมาเล่นได้นะ แต่อยู่ในรอบไม่เข้าอ่ะ แปลกว่ะ โอเคครับไปข้าง หลังต่อไป ครับมาดูหลังนี้โอ้กบ กระโดด ดูหลังนี้กันหน่อยสิ น้ำขึ้นหรือเปล่าปลาวิ่งหรือไม่ อู้โดดนะครับกบ ไม่เข้าไปไม่นอกปลา บ่เข้าเข้าครับหลังนี้เอ๊ะ ช่วงนี้เป็นจังไงวะปลาบ่ค่อยเข้า โอเคครับ ไปหลังต่อไปเฮา มาครับมาชมหลังนี้ด้วยกัน จักจะคือไหม ดูมายังไม่คือยักหลังเลย ปลาไม่เข้า ฝนตกนะแต่ว่าปลาก็ไม่เข้า มันวิ่งแต่อยู่ในห้วยครับ ลักษณะแบบนี้นะมันต้อง น้ำไหลครับพี่น้อง ดินโคลนไหลขึ้นแล้วมั้ง ลักษณะแบบนี้ต้องใส่มองครับ มีครับมี ดิ่นอยู่ นู่น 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 หมานแล้วครับ หมานแล้วหมานแล้ว สองตัวครับ ปลาช่อน ไปครับไปใส่ถุง ใส่ถุงด้วยกัน ปลาหลายครับ สองตัว จับยากนะครับเนี่ย ปลาใหม่ๆมันยังเข่าถึงเข่าใหม่ๆ เบลอครับ อู้เสียงเบรกรถคักแท้ สองตัวครับสองตัว ได้สองตัววันนี้ นะครับไปใส่ไว้เราไปดูหลังต่อไปกัน ดูหลังนี้กันหน่อยสิ จะเป็นจังได น้ำไหลออกมาหรือเปล่าไม่รู้ หรือไหลไปทางอื่นก็ไม่รู้จักครับ น้ำออกอยู่ครับแต่ว่า ไม่รู้มันออกไปทางไหนครับ ใส่น้ำจะ ออกลึกครับ ทรงนี้ เป็นยังไงเนาะ มีไหมมีไหม มีปลาเข้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีครับมีแต่หอย เดี๋ยวทำให้ไม่เข้าเลย แล้วไปหลังต่อไป มาดูหลังนี้กันหน่อยสิ ปลาแลนอยู่ครับพี่น้อง มันวิ่งมันแลนอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ารอบไหม มันแลน ในห้วยครับ มันบ่ได้แลนเข้า ร่องน้ำ มีอยู่ครับแลนนะแต่ในรอบนะมันจะมีไหม เงียบๆสีเงียบๆอีกแล้ว ในรอบยังเงียบเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม หามัน หาดูรอบ ดูรอบ ใส่รอบปลา ใส่รอบปลาทิ้งไว้ก็เลยมาดู ทำไมเปิดน้ำเขานานี่ ไปครับไป เบื้องหลังนี่ เป็นยังไงเนาะหลังนี้ หลังนี้หลังที่เคยได้2 กิโลกว่าสถิติตัวใหญ่ที่สุดในการดักปลาช่อน นะครับสถิติปลาช่อนที่ตัวใหญ่ที่สุดของผม2 กิโล 3หลังนี้แหละที่ได้เข้าทีเดียว3ตัวเลย แต่วันนี้จะเข้าให้ผมไหม แต่วันนี้จะมีปลาช่อนเข้าหรือเปล่า หลังจากที่ฝนตกแรงมากเมื่อวานนี้ ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย เงียบเหมือนเดิมครับ ฝนตกแรงก็ไม่มีผลครับแถวนี้ แต่มันไม่อยากเข้ามันไม่เข้าเลย โอเค โอเคครับไปดูหลังต่อไปกัน ไปชมหลังนี้กันหน่อย มีปลาเข้าหรือเปล่า เราจะได้ข้ามไปฝั่งห้วยฝั่งถนนนะครับเนี่ย เพราะว่าใส่รอบฝั่งถนน อาจจะไม่ได้เอากล้องไปอาจจะตั้งถ่ายไว้ฝั่งทางนี้ อาจจะตั้งถ่ายฝั่งทางนี้แล้วก็ลอยน้ำข้ามไปดูครับ เอาข้ามไปไม่ได้จะเปียก โทรศัพท์จะเปียกครับ อย่าลกเถอะ น้ำขึ้นบ่เนี่ย เข้าไหมมีปลาเข้าโอ้อะไรเนี่ย ไม่ใช่ปลาครับ <laughs> ไอตัวนี้อีกแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย เข้าแต่ไอตัวยังกันนี่เนาะ ในหัวมันอยู่ไหนล่ะ พี่น้องเอ้ย เข้าแต่ไอตัวบ้าๆเข้าแต่ไอไม่อยากให้เข้า โผล่หัวออกมาอีก เขาแต่ยังก็หนีเนาะ ทำไงดีวะ ปล่อยครับปล่อย เราไม่กินอันไหนเราก็ปล่อยครับใส่เขาไปกินปลาผม เนาะ นะครับเดี๋ยวจะ ไปดูข้างบน งูผีบ่ายยังจะว่า งูเห่ากับโบแมน งูอย่างจะว่า
งูเห่าแหละ
บ่
งูเห่าน้ำ
เห่าน้ำบ่
เออ งูดังแห
แม่นบ่
เออ
ดังแหที่มันเป็นจังซี่ เข้าไปกินปลาหามันเนี่ย
โอ้ยมันเข้าไปกินมึงท้องไข่ปึ่งเงิน พ่อว่ามันหลายกัดพ่อมันกัดไอ้ กบ ห้องคู่ปากคู่ปากอยู่ฟังนั่นไหม
นั่นแหละ เสียงน้ำไหลฝั่งทางนู้นมีลุ้นครับพี่น้อง ไปลุ้นด้วยกัน จะติดตัวหรือเปล่า หลังเดียวคุ้มพี่น้อง <laughs> หลังเดียวคุ้มเลยครับ ว่าละ น้ำไหลลงห้วยเป็นอย่างนี้แหละ พรุ่งนี้มีรุ่นอีกครับ ฟังทั้งนี้ พอเมื่อกี้นี่ เกือบหลุดมือ <laughs> พุ่งตุ่มลงหลุดมือ เกือบหลุดมือครับ เมื่อกี้นี่ปลาตีอยู่ในป่าหญ้าทางเขา แต่ว่าปลายังมีปลาใหญ่ไล่กินปลาหน่อยอยู่ ตัวใหญ่ครับ ครับ เดี๋ยวไปชมกัน <laughs> บดแล้วเริ่มไป บดแล้วหลังสุดท้ายละ นะครับ ถ้าชอบก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ สถิติวันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวครับ สถิติวันนี้ นะครับ 8 ตัว พอได้อยู่ได้กินครับ ฝนมากเลยป่าก็สิประมาณนี้ครับ ถ้าใส่ตามร่องน้ำที่น้ำไหลลง ห้วย ขอบคุณครับ โอเคครับ เราเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ